สวัสดีจ้าพี่น้องมื้อนี้ Taew พามาเก็บเห็ดจ้าตอนค่ำๆกับบ่ค่ำดอกจ้าประมาณสี่โมงแลงอยู่ป่าแถวแถวบ้านจ้า นี่ ย่างเข้ามาพ้อเลยจ้าพี่น้อง งามงามจ้า เห็ดกำลังออก นี่จ้าพี่น้องค่ะ มีฮอยแมลงกัดน้อยหนึ่ง แต่ยังไม่ได้เข้าป่าลึกจ้า ได้ยินเสียงรถบ่จ้าพี่น้องอยู่ ข้างถนนนี่เอง สวยๆเลยจ้า ดอกแรกแหกหมานจ้า นี่อีกดอกหนึ่งสวยๆเลยจ้า ขางามๆจ้าพี่น้อง โผล่ขึ้นมาจากมอด สวยมาก ดอกที่สอง นี่จ้าข้างๆกัน เป็นอยู่ใกล้ๆต้นบลูเบอร์รี่จ้า ดอกนี้ ยังน้อยๆอยู่ ตะปุ สี่ห้าโมงแลงนี่ช่วงนี้ยังมีแดดอยู่จ้า เบิ่งแดดส่องเห็นงามงามจ้าพี่น้อง พี่น้องแต่เห็นอีกดอกหนึ่งจ้า เห็นบ่จ้านี่พี่น้องอยู่ในป่าบลูเบอร์รี่พุ่นจ้า เพิ่นไปลี้อยู่ในพี่ ที่แรกแต่บ่เห็นได้นี่ แดดส่อง สวยๆเลยจ้า นี่จ้าพ้ออีกดอกหนึ่ง อยู่ในหมอดข้างคลอง เห็ดตู้ปุอยู่จ้าพี่น้อง น่ารักมาก พออีกแล้วจ้าพี่น้องนั่นจ้าดอกหนึ่ง นี่ดอกสอง เฮ้ยสวยๆเลยจ้า อยู่ในหมอด สวยมากนี่ ป่านี่มีแต่เห็ดดอกอันนี้ รุ่นนี้จ้า รุ่น น้อยๆ วัยรุ่น สวยมากจ้า นี่จ้าอีกดอกหนึ่งอยู่ในมอด เห็ดดอกใดก็มีแต่ตัวถาก <laughs> คนกับถากแย่งกันจ้ะ สวยมาก นี่ สวยมากเลยจ้าพี่น้อง เห็ดผึ้งหวาน มาแป๊บเดียวจ้า นี่ ได้หลายแล้วจ้าพี่น้อง พออีกแล้วจ้าพี่น้อง สวยๆเลยจ้า อยู่ดอกเดียว เพิ่นอยู่ผู้เดียวจ้า อยู่ในหมอด เฮ้ย ปาดขางามแห้งจ้า สะอ่อนคัก หืม สวยมากจ้า นี่จ้าเห็ดเกาลัดดอกสวยๆเลยจ้าป้าด เห็ดผึ้งเกาลัด ขายาวๆจ้า งามๆเลย ป้าดสวยมากจ้าพี่น้องดอกนี่ อ่อนๆตะเอเลยจ้า อยู่ในมอส มื้อนี้พ่อเห็ดตั้งแต่อยู่ในมอสจ้าพี่น้อง เบิ่งขาเพิ่น เอา ตัวทาก สวยมากจ้า มีผู้ใดเห็นเห็ดนำแต้วบ่จ้านี่เบิ่งจ้า เพิ่นโผล่ขึ้นมา เอ้า ขาตะปุกลูกจ้าพี่น้อง น่ารักน่ารักเลยจ้า ปาด เห็ดผึ้งหวาน มอดห่อเพิ่นไว้จ้า ถ้ามอดห่อไว้นี่จะขาขาวขาวเลยจ้าพี่น้อง สวยมาก หม่องนี้ได้สองดอกจ้า